ผมจะบอกเทคนิคอะไรให้ บอกเทคนิคอะไรให้นะ อยาก อยากรวยแบบสุดขีดไหม ฮะ อยากรวยแบบใช้เงินไม่หมดปะ อยากปะ ฟังนะ ผมมีตัวแทน หกสิบคน สามปีผมได้กำไรปีละห้าสิบล้านบาททุกปีไม่ทำประชุมเหี้ยอะไรเลย โอเค จะบอกเคล็ดลับให้ วิธีที่จะทำให้คุณมีเงินมากมายจนใช้ไม่ทันคืออะไรรู้ป่ะ หุบปากไว้ หุบปากของคุณไว้ แล้วบอกว่าไปดูไลฟ์ให้จบ จดทุกๆคำที่พี่กุมเขาบอก แค่นั้น ถ้าอวดฉลาดเมื่อไหร่ ลงเหว เพราะว่าในธุรกิจนี้ผมรู้มากกว่าทุกๆคนทำไมไม่ให้กูสอนอ่ะ มึงไปสอนเขาทำไม ถูกปะแล้วคำถามก็คือวิธีที่คุณสอน รู้ได้ไงว่ามัน work ฮะรู้ได้ไงว่ามัน work วิธีเดียวที่จะทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีคือหุบปากห้ามสอนแล้วบอกให้ทุกคนที่เข้ามาไปจดไลฟ์รอดทุกตัว รวยทุกคน อีที่มันไม่เห็นต้องสอนเองเลย คุณไม่ต้องเหนื่อยด้วย ทำยังไงครับอ๋อพี่กุมบอกให้จดไลค์สิบไลค์ไปแยกย้าย เขาฉลาดเลยมึง แต่ถ้าเมื่อไหร่มา เดี๋ยวปั้นเองโอ้โหมึงมึงเตรียมเลยออกอ่าวไทยไปนู่น